เจ้าชายทรงเก็บของสิ่งนี้ไว้เถอะ
คุณอาไม่จำเป็นต้องเรียกผมเจ้าชายแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ผมเป็นแค่นักศึกษา
ผู้ที่ได้รับรางวัลหนุ่มยิ้มสวยประจำคณะรัฐศาสตร์ได้แก่เซอร์เวย์ศิระ
ฉันว่าฉันยังไม่ได้ยิ้มอะไรเลยนะ
ได้โปรดเถอะนะคะช่วยหนูเถอะหนูติด F วิชานี้ไม่ได้จริงๆอะค่ะอาจารย์
เธอแทบไม่เข้าเรียนวิชาของฉัน คะแนนเก็บก็ไม่มี midterm ก็ไม่มา เธอไปทำรายงานเกี่ยวกับประเทศฮอนเซลมาส่งฉันอย่างละเอียด
What? ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
ก็ เซอร์เวย์ ไงแก
เซอร์เวย์อะไรของแก ขายตรงเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ เซอร์เวย์อะเป็นคนฮอนเซลต่างหาก
ฮะแต่นั่นมันเป็นใครหมอรักษาสิวเหรอต้องมาต่อแถวเนี่ย
สองร้อยเก้าสิบเก้านี่มันบัตรคิวหรือว่าราคาบุฟเฟ่คะ
บัตรคิวหมายเลขสองร้อยเก้าสิบเก้าเชิญ นี่เธอขโมยจูบฉันเหรอ
สรุปเรื่องทำรายงานนี่นายจะยังช่วยเขาทำอยู่ไหม
ฉันจะช่วยเธอก็ได้นะ แต่มีข้อแม้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอต้องเป็นแฟนกับฉัน หลังเลิกเรียนเธอต้องมาทำรายงานกับฉัน และหลังจากนั้น เธอต้องเป็นแรงงานทาสของฉัน เธอกวาดบนโต๊ะให้เสร็จก่อนฉันคอแห้งอ่ะเอาน้ำให้กินหน่อยดิ
น้ำฉัน
ฉันต้องแข่งบาสคณะเธอต้องมาเชียร์ฉันไงแล้วถ้าวันนี้ฉันไม่เห็นเธอนะเธอโดนหนักแน่
นี่ฮัลโหลอย่าเพิ่งวางนี่ฮัลโหล บ้าเอ้ย
ฉันไม่นับจูบที่มันเป็นอุบัติเหตุจูบของเชอรี่มิวเนี่ยนะจะต้องเป็นจูบจากเจ้าชายเท่านั้น
งั้นเหรอ
อุ้ยทำไรอ่ะ
ฉันก็จะขโมยจูบเธอจากเจ้าชายไง ใครจะไปคิดว่าฉันจะได้เจอเธออีก ฉันนะหาข้อมูลเธอมาตลอดเลยแต่ใครจะไปรู้ล่ะ ก็เพราะเรื่องนี้แหละ ทำให้เรามาเจอกัน ตามธรรมเนียมของชาวฮอนเซลแล้วอะเวลาผู้หญิงให้เกียรติมาคบกับผู้ชายฝ่ายชายต้องเอามือของฝ่ายหญิงมาทาบที่หน้าอกเธอรู้สึกมันไหม ใจที่มันเต้นแรงขึ้น แล้วหลังจากนั้นน่ะ ฝ่ายหญิงก็ต้องเอามือฝ่ายชาย
นี่ ทะลึ่งและอันเนี้ยทะลึ่ง
กว่าจะหาเธอเจอกว่าจะได้เจอได้รู้ได้ลองได้แอบรักจะจบยังไงไม่รู้เหมือนกันแค่รู้ว่าฉันได้รักรักเธอก็พอ
คุณท่านจะเอาไงต่ออะ
ไหนเรียกฉันเหมือนเดิมก็ได้
เฮ้ยจะดีเหรอเดี๋ยวข้าน้อยจะลบหลู่คุณท่านหรือเปล่า
อะไรของนายเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวจะทรงไม่พระเป๊ะไงขอรับ
พระเป๊ะ